แมววิเชียรมาศหนึ่งในแมวพันธุ์ไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ แมววิเชียรมาศเป็นแมวพันธุ์ไทยโบราณเพียงชนิดเดียวจากทั้งหมดห้าชนิดที่มีดวงตาสีฟ้าสวยงาม โดยแมววิเชียรมาศมักจะถูกเรียกว่าแมวผู้ดีหรือแมวชนชั้นสูงบ่อยๆอันเนื่องมาจากแมววิเชียรมาศมักจะถูกเลี้ยงกันในวังมาตั้งแต่สมัยอยุธยา สามัญชนไม่สามารถเลี้ยงดูได้และเป็นแมวที่มีมูลค่าสูง อีกทั้งยังมีความเชื่ออีกว่าแมววิเชียรมาศเป็นแมวเรียกโชคหากมีแมววิเชียรมาศก็ช่วยเสริมโชคลาภและความมงคล ซึ่งตรงกับชื่อของแมววิเชียรมาศพอดีเพราะคำว่าวิเชียรแปลว่าเพชรหรือสายฟ้าและคำว่ามาศหมายถึงทองคำ หรือบางตำราแมวไทยโบราณก็สะกดว่ามาศที่แปลว่าพระจันทร์หรือดวงเดือน และคลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องนี้กันให้ด้วยนะครับ